ชีวประวัติของยิปมันถูกนำมาสร้างเป็นหนังทั้งหมด 7 เรื่อง ซึ่งหนังทั้งหมด 7 เรื่องเรียงตามลำดับการฉายได้ดังนี้ 1. ยิปมันเจ้ากังฟูสู้ยิปตาในปี 2008 แสดงโดย ดอนนี่เยน 2. ยิปมัน 2 อาจารย์บรูซลี ในปี 2010 แสดงโดย ดอนนี่เยน 3. The Legend is Born IP Man ในปี 2010 แสดงโดยโตหยูฮัง 4. IP Man The Final Fight หมัดสุดท้ายปรมาจารย์ยิปมันในปี 2013 แสดงโดยหวงชิวเซิน 5. The Grandmaster ยอดปรมาจารย์ยิปมันในปี 2013 แสดงโดยเหลียงเฉาเหวย 6. ยิปมัน 3 ในปี 2016 แสดงโดยดอนนี่เยน 7. ยิปมัน 4 The Final ในปี 2020 แสดงโดยดอนนี่เยน